วันนี้น้องมดก็แวะมาดูบ้านป้าอีกหลังหนึ่งค่ะ ที่โดนพายุเหมือนกันนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะโดนต้นไม้นะคะหักลงมาโดนหลังคาค่ะ พังหมดเลยนะคะ ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เลย น้องมดกับคุณหลังนะคะ ก็ปรึกษากันค่ะว่าจะช่วยคุณป้า
แต่ก่อน
ที่จะแวะไปดูสภาพบ้านคุณป้านะคะน้องมดก็แวะมาช่วยน้องๆที่คาเฟ่กันหน่อยค่ะน้องมดแต่ละคนนะคะน่ารักกันมากๆเลยค่ะ
FC
บางคนมาไกลเลยนะคะ จากกรุงเทพ
น้องมด
รอให้คุณป้าเลิกงานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสภาพบ้านคุณป้ากันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้5 โมงเย็นแล้วนะคะ คุณป้าก็เลิกงานแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องมดจะพาไปดูกันค่ะ บ้านคุณป้านะคะ โดนต้นไม้นะคะหักทับลงมานะคะ หลังคาพังหมดเลยค่ะ ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้โดนพายุวันเดียวกันกับน้องมดเลยค่ะ หลังคาน้องมดนะคะ ก็เปลี่ยนไป 30 แผ่นส่วนบ้านของคุณป้านะคะ น่าจะต้องสร้างใหม่แล้วค่ะ เมื่อน้องมดมาเดินสำรวจนะคะ น้องมดก็บอกกับคุณหลังว่าต้องช่วยคุณป้าแล้วเพราะตอนนี้นะคะ คุณป้าไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่เลยค่ะ ต้องไปอาศัยเพื่อนบ้านคุยยังไม่ทันไรนะคะ ฝนตกลงมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับไปคุยกันหน้าร้านนะคะ ว่าเราต้องใช้เสากี่ต้นนะคะ แล้วก็ใช้กระเบื้องกี่
และผู้ใหญ่
บีผู้ใหญ่หมู่บ้านน้องมดก็อยู่ด้วยค่ะน้องมดได้แจ้งท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะเข้าไปช่วยเหลือคุณป้าเช้าวันรุ่งขึ้นมานะคะน้องมดกับคุณหลังนะคะ ก็ไปสั่งเสานะคะ แล้วก็หินปูนมาลงแล้ว
ตอนนี้
บ้านคุณป้านะคะ ก็กำลังทำกันรื้อเลยค่ะ เพื่อจะสร้างใหม่พี่ๆช่างที่จะมาสร้างให้นะคะ
ส่วน
ก็คนในชุมชนเลยค่ะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ซึ่งน้องมดเองนะคะ ไม่ได้ช่วยคุณป้าคนเดียวค่ะ ตอนแรกน้องมดก็จะทำกันสั่งซื้อกระเบื้องใหม่ให้กับคุณป้าด้วยนะคะ แต่พี่อบตหน่องบอกว่าที่วัดสวนพึ่งนะคะ มีกระเบื้องมือสองนะคะ สภาพดีมากๆ ได้ประสานไปยังกำนันกานะคะ เพื่อติดต่อขอรับบริจาคจากเจ้าอาวาสวัดสวนพึ่งได้แล้วน้องมดก็รีบเปลี่ยนชุดนะคะ มาดูกระเบื้องให้เลยค่ะ มาคัดเลือกเองทุกแผ่นเลยนะคะ ว้าวน้องมดจะบอกว่ากระเบื้องนะคะ สวยสภาพดีทุกแผ่นเลยค่ะ ต้องขอบคุณท่านเจ้าอาวาสวัดสวนพึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณพี่หน่องอบตนะคะ แล้วก็ท่านกำนันกลานะคะ ที่ประสานงานให้สภาพกระเบื้องก็คือใหม่มากน้องมดคัดเลือกให้ทีละแผ่นเลยค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย เช็คทุกแผ่นเลยนะคะ แล้วก็ทำการยกขึ้นรถเลยค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะน้องมดก็จัดการในเรื่องของกระเบื้องนะคะเสาแล้วก็หินปูนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องมดจะให้พี่ช่างที่ร้านนะคะ ไปเลือกซื้อเหล็กมาให้ค่ะ วันนี้ก็ได้กระเบื้องไปนะคะ ทั้งหมด 120 แผ่นเลยเมื่อมาถึงนะคะ เราก็ช่วยกันยกลงเลยค่ะสิ่งที่น้องมดทำอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่เห็นได้เลยค่ะว่าคนในชุมชนนะคะ ช่วยเหลือกันมากๆ ชุมชนของน้องมดนะคะ เป็นชุมชนที่แข็งแกร่งค่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดค่ะ แล้วก็มีผู้นำที่ดีด้วยและน้องมดอยากจะบอกว่าเด็กๆในหมู่บ้านน้องมดนะคะ เยอะเวลาน้องมดทำอะไรนะคะ เด็กๆก็ดูน้องมดเป็นตัวอย่างหมดเดี๋ยวน้องมดจะมาอัปเดตบ้านคุณป้าให้ดูกันนะคะและน้องมดก็แวะกลับมาดูพี่ช่างค่ะมาเจาะกำแพงที่คาเฟ่นะคะ เพื่อทำการต่อเติมค่ะ